โรงเรียนบ้านคุ้ม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่เก้าตำบลคูเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ซึ่งโรงเรียนบ้านคุ้มก็ได้นำแนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะมาทดลองใช้ นะครับในเบื้องต้นก็ประสบความสำเร็จนะเป็นอย่างดีนะครับก็เลยได้ขยายในทุกห้องเรียนนะครับซึ่งโรงเรียนบ้านคุ้มก็เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะคุณครูผู้สอนทุกรายวิชานะครับก็ได้นำกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนคุณครูกับนักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับโดย คุณครูกับนักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกัน นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการคิดในการออกแบบ แล้วก็เรียนรู้เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็วิเคราะห์เชื่อมโยงสรุปผลนะครับแล้วก็วิเคราะห์ถึงประโยชน์ที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับหนึ่งในกิจกรรมนะครับที่โรงเรียนได้นำมาใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จก็คือการจัดการเรียนการสอนโดยการจัดทำ มาลัยข้าวตอก นะครับคณะครูก็ได้นำนักเรียนไปศึกษาประวัติความเป็นมานะครับเพื่อให้เห็นความสำคัญ นะครับกระบวนการทำโรงเรียนบ้านคุ้มก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับใน การนำเสนอมาลัยข้าวตอกเป็นถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำควบคู่กัน นะครับกับมาลัยข้าวตอกก็คือการทำพาน พานพุ่มนะครับเพื่อเป็นเครื่องสักการะพระรัตนตรัยนะครับโดยการทำเป็นพุ่มเงินพุ่มทองโดยสรุปก็คือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning เนี่ยนะครับนักเรียนกับครูก็ได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับเป็นการเรียนรู้ที่มีความหมายนะครับเด็กนักเรียนสามารถจดจำแล้วก็เชื่อมโยงไปสู่การ ดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้ครับผม
การสอนแบบ Active Learning ก็คือสอนให้เด็กได้รู้จักปฏิบัติจริง ได้คิดวิเคราะห์ ได้เขียน ได้ฟัง ได้สะท้อนการคิด และได้มีการถอดบทเรียน ซึ่งการนำความรู้จากการอบรมในครั้งนี้ยังเชื่อมโยงมาประยุกต์ใช้เรื่องของการทำโครงงานคุณธรรม ในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อให้นักเรียนได้มีองค์ความรู้ที่จะไปใช้ต่อยอดใน ชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ ดังนั้น ความรู้ที่เด็กได้ในครั้งนี้จะนำไปสู่ผลสำเร็จของนักเรียนเพื่อที่จะใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขได้ค่ะ
หนูขอเสนอค่ะ นักเรียนไม่มีสมาธิค่ะ
ผมขอเสนอครับ นักเรียนไม่อ่านหนังสือครับ
น้องๆ เดินไม่เป็นแถวค่ะ
นักเรียนติดเกมครับ
นักเรียนไม่ทำความสะอาดเขตรับผิดชอบค่ะ
ดิฉันได้มีการเชื่อมโยงการจัดการเรียนการสอนโดยโครงงานคุณธรรม โดยการที่นักเรียนได้มีการค้นหาปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำจนไปสู่การทำคำถาม ห้า ข้อ โดยใช้การเขียนและการคิดร่วมกัน และไปสู่ผังมโนทัศน์ จนได้โครงงานคืออารมณ์ไม่คงที่สมาธิต้องมา และได้นำไปสู่ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการทำพานพุ่มและการทำมาลัยข้าวตอกด้วยค่ะ
วันนี้ผมจะมานำเสนอผังมโนทัศน์เรื่อง อารมณ์ไม่คงที่สมาธิต้องมา สาเหตุของปัญหา นักเรียนขาดสมาธิในการทำงาน ไม่มีความสามัคคีในการทำงานร่วมกัน ไม่มีความอดทนในการทำงาน และนักเรียนติดเล่นจนเกินไป วิธีแก้ปัญหาจัดกิจกรรมร่วมกัน เช่น การพับกลีบพานพุ่ม ฝึกพับกลีบพานพุ่มบ่อยๆ เพื่อฝึกความอดทน
สำหรับวิธีการทำพานพุ่มนะคะ หนึ่ง นำผ้ามาวัดและตัดให้ได้ขนาด สามคูณห้า เซนติเมตร และนำมาพับเป็นกลีบกระพุ้งดังนี้ค่ะ จากนั้นนำที่เย็บกระดาษมาเย็บ แล้วนำไปปักลงโกมพุ่มโดยปักตรงปลายค่ะ แล้วจะปักวนไปเรื่อยๆ โดยปักวนจากข้างบนลงข้างล่างค่ะ
การทำพานพุ่มในโครงงานคุณธรรมนะคะ ช่วยให้เด็กมีสมาธิมีความอดทน และเชื่อมโยงไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และยังนำเรื่องของการทำพานพุ่มนี้ไปเชื่อมโยงกับชุมชน แล้วการทำพานพุ่มของเราไม่ใช่แค่ทำพานพุ่มธรรมดา เรายังได้ให้นักเรียนไปค้นหาภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการทำมาลัยข้าวตอกมาใช้ในการประดับพานพุ่มของเราให้มีคุณค่า และก็แปลกใหม่จากที่อื่นอีกด้วยค่ะ การนำมาลัยข้าวตอกมาประยุกต์ใช้ในพานพุ่มยังเป็นเอกลักษณ์ของชาวมหาชนะชัยหรือบ้านฟ้าหยาดของเรา ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกก็คือการแห่มาลัยข้าวตอกค่ะ พฤติกรรมนักเรียนหลังจากได้รับอองค์ความรู้ของเรื่องการเขียนเพื่อพัฒนาทักษะการคิด นักเรียน อยากเรียน อยากเขียน อยากคิดมากกว่าเดิมค่ะ แล้วก็ทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเราวัดจากความสามารถในการสื่อสารของเด็กดีขึ้น และก็ความสามารถในการเขียนการคิดของนักเรียนเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ส่วนพฤติกรรมของคุณครูที่เปลี่ยนไปหลังจากการอบรมนะคะ โดยเฉพาะดิฉันซึ่งสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ส่วนมากจะเป็นคนป้อนความรู้ให้เด็ก โดยเป็นคนที่บอกเด็กอย่างเดียว หลังจากอบรมมาเสร็จดิฉันก็กลายเป็นแค่ที่ปรึกษาหรือโค้ชผู้ให้คำแนะนำ เด็กจะเป็นผู้ที่คิดเอง เขียนเอง และรู้จักการสะท้อนการคิดได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
หนูชอบกิจกรรมการทำพานพุ่มค่ะ เพราะเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ ช่วยฝึกสมาธิ ช่วยให้ใจเย็นอีกด้วยค่ะ คุณครูได้นำหลักการสี่ประการมาสอนคือ ฟังอย่างใคร่ครวญ สะท้อนการรับรู้ ถามให้คิดและถอดบทเรียนค่ะ ซึ่งหนูชอบ ฟังอย่างใคร่ครวญที่สุดค่ะ เพราะเป็นการฟังด้วยด้วยใจที่เป็นกลาง และยังเป็นการไม่ด่วนตัดสินใจอีกด้วยค่ะ
สำหรับหนูหนูชอบกิจกรรมการทำพานพุ่มมากที่สุดค่ะ เพราะกิจกรรมการทำพานพุ่มช่วยสร้างให้หนูมีสมาธิ มีความรับผิดชอบ มีความอดทนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งกิจกรรมการทำพานพุ่มก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อพานพุ่มของโรงเรียนได้อีกด้วยค่ะ คุณครูสุปานีได้ใช้หลักการทักษะ สี่ ประการ คือ หนึ่ง ฟังอย่างใคร่ครวญ สอง สะท้อนการรับรู้ สาม ถามให้คิด และ สี่ ถอดบทเรียนค่ะ ซึ่งหนูชอบถอดบทเรียนที่สุดค่ะ เพราะการถอดบทเรียนคือการสรุป องค์ความรู้มาทำเป็นกระบวนการเรียนรู้ต่างๆค่ะ ซึ่งเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ทำเป็นโครงงานคุณธรรมได้อีกด้วยค่ะ
การต่อยอดในห้องเรียนทุกระดับชั้น ดิฉันก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ชักชวนคุณครูในโรงเรียนทุกคน เพื่อให้มีกิจกรรมการเรียน Active Learning โดยเฉพาะการเรียน STEM Education และพร้อมนี้ดิฉันยังได้รับเชิญเป็นวิทยากรทั้งระดับจังหวัด และระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ และมูลนิธิทักษะเพื่ออนาคตที่ได้มอบโอกาสและโครงการดีๆให้กับดิฉันในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ